รีวิวคาร์ซีทจากน้องเบรด้า
ได้เวลาเปลี่ยนคาร์ซีทใหม่ให้ลูกแล้วค่ะ น้องเบรดาโตขึ้นแล้ว นั่งคาร์ซีทอันเดิมก็เริ่มอึดอัด คุณแม่เลยเปลี่ยนคาร์ซีทให้ใหม่ของ Glowy Star รุ่น Glowy i-Journey Fix Car Seat ติดตั้งได้ทั้ง ISOFIX บวกเข็มขัดนิรภัย 3 จุด หรือเข็มขัดนิรภัย 3 จุดเพียงอย่างเดียวก็ได้ มีตัวจัดตำแหน่งเข็มขัด ช่วยล็อกสายเข็มขัดให้ไม่บาดคอน้อง ตัวกันกระแทกการชนด้านข้าง SSP สามารถสลับใช้ซ้ายขวาได้ พนักพิงศีรษะปรับความสูงได้ 12 ระดับสำหรับเด็กส่วนสูง 100-150 เซนติเมตรหรือ 4-12 ขวบ เนื้อผ้าหุ้มเบาะนุ่มสบาย ช่วยรับแรงกระแทก ป้องกันเบาะรถเป็นรอย ถอดซักได้ ที่ชอบมากเลยก็คือรุ่นนี้มี leg support ที่พักขาหนานุ่ม นั่งสบายถอดออกได้ และมาพร้อมที่วางแก้ว มีช่องเสียบปรับใช้งานด้านซ้ายหรือขวาได้สะดวก ถอดออกมาทำความสะอาดได้ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล ลูกก็สามารถนั่งคาร์ซีทได้อย่างสบาย และไม่บ่นเมื่อยขาอีกเลยค่ะ บ้านไหนที่กำลังมองหาคาร์ซีทตัวใหม่สำหรับเด็กโต แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Glowy i-Journey Fix Car Seat จาก Glowy Star ค่ะ